Amazing กับแฟชั่นอีสานใต้ผสานศิลป์สองวิถีถิ่น ณ จังหวัดนครราชสีมา รู้ลึกเรื่องเครื่องหอมไทยในวังหลวง กับผู้ก่อตั้งศูนย์เรียนรู้หอมประทินกลิ่นชาววัง ครูตุ๊กวิลาวัณย์สว่างเนตร ที่ขอเป็นเพียงครูผู้ปิดทองฐานพระ และแซ่บนัวหอมเครื่องคั่วสไตล์อีสานกับเมนูคั่วไก่สมุนไพร
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนไทยทั้งประเทศเข้าสู่รายการวาไรตี้สี่ภาคค่ะ เราจะมาเปิดเมืองไทยให้โลกรู้ถึงพลังซอฟต์พาวเวอร์ของไทยในทุกมิติกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อาหารการกิน วิถีชีวิตชุมชน รวมทั้งเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคค่ะ เริ่มกันเลยกับวิถีสี่ภาค วันนี้น้องปุ๊กกี้ควงคู่มากับพิธีกรภาคสนามคนใหม่ที่น่ารักสดใสมากๆ เป็นสาวเมืองโคราช จะพาไปสัมผัสมนต์เสน่ห์ของผ้าไหมปักธงชัย ภูมิปัญญาท้องถิ่นของดีเมืองโคราช ไปกันเลยค่ะ
ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่า love สุดๆ น้ำดื่มตราสถานีรักโลก สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ปุ๊กกี้อยู่ที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ โอ้โห ดูสิคะบริเวณโดยรอบตอนนี้ เต็มไปด้วยของดีของอำเภอ อย่างผ้าไหมปักธงชัยค่ะ และนี่คือความสนุกของเราในวันนี้ค่ะ แต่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 บอกก่อนนะคะว่าวันนี้ปุ๊กกี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ แต่มาพร้อมกับพิธีกรหน้าใหม่ สาวสวยแห่งเมืองโคราช เป็นรุ่นน้องคิดใสไทยแลนด์ของปุ๊กกี้เองค่ะ ขอเปิดตัวน้องไทยา
สวัสดีค่ะ พี่ปุ๊กกี้ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม ดินแดนแห่งผ้าไหมขึ้นชื่อต้องที่นี่เลยค่ะพี่ปุ๊กกี้
โอ้โห วันนี้เราต้องสนุกกันมากๆแน่เลยค่ะน้องทายา เพราะตอนนี้เราอยู่กันที่
ร้าน
ร้านขยาบาติกค่ะ
ค่ะ
อำเภอปักธงชัย ดินแดนแห่งผ้าไหมขึ้นชื่อ อย่างผ้าไหมปักธงชัย ภูมิปัญญาพื้นบ้านที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นมากกว่า หนึ่งร้อย ปี และเต็มไปด้วยเสน่ห์ของลวดลาย ศิลปวัฒนธรรมที่ถักทอด้วยมือ ร้านขยาบาติกเป็นอีกหนึ่งแหล่งรวมผ้าไหมไทยร่วมสมัย ที่ผสานภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ากับดีไซน์ใหม่ได้อย่างน่าทึ่งสุดๆค่ะ ปุกกี้และน้องไทย่าพร้อมที่จะสนุกและได้ความรู้ของเสน่ห์ผ้าไหมไทยแล้วค่ะ
พี่ปุ๊กกี้คะทายาต้องบอกเลยนะคะว่าผ้าไหมลายบาติกของที่นี่เนี่ยแตกต่างจากที่อื่นแน่นอนค่ะ แต่ว่าจะพิเศษยังไงเดี๋ยวเราไปถามผู้รู้ของเรากันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ด
สวัสดีค่ะ
พี่นิดคะผ้าไหมลายบาติกของที่นี่แตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
ค่ะเอ่อบาติกที่นี่แตกต่างด้วยกระบวนการ การเขียนลายหนึ่งละเอ่อเราสื่อสารความเป็นอีสานบนผืนผ้าไหม
อื ม
แล้วเราก็คิดกระบวนการเขียนมาเป็นความเป็นกาวกั้นเทียนเพราะการเขียนกาวกั้นเทียนอะทำให้เราสื่อความเป็นอีสานแห้งแล้งแตกระแหง
ค่ะ
ค่ะแล้วผ้าของเราเอ่อไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกชิ้นงาน
อ๋อ
แล้วก็ขายความเป็น free form หนึ่งชิ้นคือหนึ่งลายของคุณค่ะ
อืม หนึ่งชิ้นจะมีแค่หนึ่งลายเท่านั้น โอ้โห พิเศษมากๆเลยค่ะน้องไทย่า
ใช่ค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะพี่ปุ๊กกี้
พี่นิดคะไหนๆปุ๊กกี้กับน้องไทย่ามาถึงที่นี่แล้ว อยากจะขอลองวาดด้วยมือตัวเองกันได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
เราต้องเริ่มยังไงคะพี่นิด
ค่ะแต่อันนี้เป็นขั้นตอนการลงสีนะคะ
ค่ะ อ่าน้องไทย่าจะเป็นสีฟ้า ปุ๊กกี้จะเป็นสีชมพู
ชม
เดี๋ยวมาดูกันว่าผลงานของเราจะเป็นยังไงนะคะ เสร็จแล้วค่ะพี่นิ
โอเค
ด
เก่งมาก
พอได้ไหมคะ
ค่ะ สวยงามที่เราลงสีอยู่เนี่ยเป็นผ้าพันคอไหมแก้วค่ะ เป็นของฝากประเทศไทยนะคะ
อ๋อ ว้า
เดี๋ยวให้น้องไปแบ่งกัน
ย แบ่งกันเอง
เย้
โอเค หักครึ่งอย่างนี้เลยนะคะ
<laughs> ใช่
วันนี้ทายากับพี่ปุ๊กกี้สนุกมากๆเลยค่ะ ขอบคุณพี่นิดมากๆนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ เย้
หากใครมาเที่ยวโคราชก็อย่าลืมแวะมาสัมผัสผ้าไหมปักธงชัย ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และความภาคภูมิใจของคนโคราช ที่ไม่ได้แค่มาขายผ้า แต่ถักทอวัฒนธรรมไว้ในทุกเส้นใยนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อยากจะบอกว่าถ้าได้มานะคะ จะสนุกเหมือนปุ๊กกี้และน้องไทญ่าแน่นอนค่ะ และอยากจะบอกว่าของจริงสวยกว่าในทีวีอีกนะคะ เด็กโคราช confirm ไหมคะ
Confirm ค่ะ
ช่วงนี้กลับไปพบกับพี่ปุ๊เลยค่ะสวัสดีค่ะ
ช่วงนี้กลับไปพบกับพี่ปูเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องปุ๊กกี้และน้องไทญ่าค่ะ น่ารักสดใสมากๆ แล้วก็ได้ความรู้เรื่องของผ้าไหมปักธงชัยแบบเต็มที่เลยนะคะ และเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ กับเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจ กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค สักครู่กลับมาค่ะ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือ จี แอล โอ จัดพิธีส่งมอบเครื่องเล่นสนามตามโครงการสนับสนุนโรงเรียนสลากกินแบ่งสงเคราะห์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิดสนามสุขสร้างสรรค์ปั้นพลังอนาคต โดยมีพันโทหนุนสันสนาคม ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล พร้อมด้วยผู้บริหารเป็นผู้ส่งมอบให้แก่โรงเรียนสลากกินแบ่งสงเคราะห์รวม เจ็ดสิบสาม แห่ง ภายใต้งบประมาณกว่า สามสิบ ล้านบาท เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตและพัฒนาศักยภาพด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจที่ดีให้กับเยาวชน ตลอดจนสร้างรอยยิ้มและแรงบันดาลใจให้แก่เยาวชน ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ได้จัดหาและติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ช่วยลดค่าไฟให้กับโรงเรียนไปแล้วกว่า แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทอีกด้วย นับเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่มุ่งพัฒนาเยาวชนไทยให้เป็นพลเมืองคุณภาพของชาติต่อไป
วัตถุประสงค์โครงการครั้งนี้ก็คือเพื่อพัฒนาเยาวชนโดยเฉพาะน้องๆปฐมวัยเป็นโครงการสนับสนุนโรงเรียนสลากกินแบ่งสงเคราะห์ที่สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยหรือ จี แอล โอ เนี่ยได้ดำเนินการมาจนถึงทุกวันนี้นะครับเราก็พัฒนาอย่างมาต่อเนื่องโดยเฉพาะในปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราสนับสนุนโครงการโซลาร์เซลล์ไปทั้ง เจ็ดสิบสาม โรงเรียนทั่วประเทศปีนี้นะครับเราก็มาพัฒนาเยาวชนนะครับในเรื่องของการพัฒนากล้ามเนื้อน้องๆปฐมวัยนะครับเพราะว่าเยาวชนวันนี้ก็จะเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับเยาวชนแข็งแรงเติบโตดีผู้ใหญ่ในวันหน้าก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะครับ
ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่า love สุดๆ ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองมีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคอาทิตย์นี้ มาพร้อมกับกลิ่นเครื่องหอมอันทรงคุณค่าของไทยแต่โบราณ ทั้งแป้งพวง แป้งร่ำ น้ำอบและน้ำปรุง แสดงให้เห็นถึงฝีมือชั้นครูของคุณครูชาววังท่านนี้ ที่ทุกวินาทีท่านมุ่งมั่นถ่ายทอดความรู้ด้วยหัวใจแห่งความเป็นครูแก่ลูกศิษย์อย่างจริงใจ ในบ้านอันแสนอบอุ่นที่ท่านให้ชื่อว่า หอมประทินกลิ่นชาววัง โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ภายหลังเกษียณอายุราชการจากโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งเป็นคุณครูสอนในระดับปฐมวัยมากกว่า สามสิบหก ปี มีโอกาสในการศึกษาความรู้ในการทำเครื่องหอมตามแบบฉบับเครื่องหอมไทยในวังหลวง วันนี้ท่านจึงนำมาปลูกฝังให้กับเด็กรุ่นใหม่ เห็นคุณค่าทางศิลปวัฒนธรรม รักษาภูมิปัญญาไทยในวังหลวงและนอกจากเครื่องหอมไทยในวังหลวง ท่านยังร่วมสืบสานศิลปวัฒนธรรมไทยอีกมากมาย ซึ่งวันนี้ท่านได้ให้เกียรติกับวาไรตี้สี่ภาค เป็นสื่อกลางพาท่านผู้ชม ไปสัมผัสชีวิตและจิตวิญญาณ ความสุขและความภาคภูมิใจของท่านในการใช้ชีวิตที่ท่านกล่าวว่า ขอเป็นผู้ปิดทองฐานพระ ในฐานะครูผู้ถ่ายทอดคุณธรรมจริยธรรมและความงดงามของความเป็นวิถีไทยแก่คนรุ่นใหม่ เราจะไปรับฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้พร้อมกันกับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ผู้อนุรักษ์สืบสานและถ่ายทอดเครื่องหอมไทยในวังหลวง และผู้ก่อตั้งศูนย์เรียนรู้หอมประทินกลิ่นชาววัง คุณครูตุ๊ก อาจารย์วิลาวัณย์ สว่างเนตร และตอนนี้ปุ๊กก็มาถึงที่บ้านของบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้แล้วนะคะ ท่านยืนรออยู่ตรงนี้แล้วค่ะ คุณครูตุ๊กวิลาวัณย์สว่างเนตรสวัสดีคุณครูค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านหอมประทินกลิ่นชาววังนะคะ
โอ้โห
ค่ะ ทุกท่านเลยเครื่องหอมค่ะ
นี่คือ ค่ะ
อ่า ก็จะมีพวกน้ำอบ น้ำปรุงนะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ ช้างน้อยด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของชาววังเลยนะคะ คือกระแตชาววังซึ่งครู
อ๋อน่ารักมากค่ะ
บรรจงใส่แป้งพวงเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นเอกลักษณ์นะคะ เชิญเข้าไปชมข้างในเลยนะคะ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ที่โต๊ะนี้นะคะ คือสวยมากๆเลยนะคะ มีอะไรบ้างคะ
มาลัยแป้งพวงค่ะ
แป้งพวงนะคะ แล้วก็มีน้ำอบแล้วก็มีน้ำปรุงด้วย
น้ำอบค่ะ น้ำปรุงค่ะ
น้ำปรุงกับน้ำอบต่างกันยังไงคะครูขา
น้ำอบเนี่ยสมัยโบราณเจ้านายท่านจะใช้หลังจากที่ส่งน้ำแล้วนะคะ
อืม
ส่วนผสมของเขาก็จะมีแป้งหินอยู่ด้วยนะคะแล้วก็มีค่ะ
เลยมีตะกอนค่ะ
เวลาใช้ต้องเขย่า
ค่ะ
กลิ่นต่างๆนะคะ ซึ่งเราดัดแปลงนะคะ แต่เรายังคงความเป็นน้ำอบในต้นตำรับของพระเจ้าวงเธอพระองค์เจ้าพงไส้สะอางไว้นะคะ ส่วนน้ำปรุงเนี่ยก็เหมือนน้ำหอมฝรั่งเราเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเราใช้เป็นดอกไม้ไทยหมดเลยนะคะ ซึ่งเรานำมาหมักแล้วก็มากรองแล้วก็
ค่ะ
ใช้ระยะเวลาประมาณ สี่ถึงห้า เดือน
โอ้โฮ
ไม่ใช่ว่าได้ง่ายๆนะคะ
แบบนี้กิจวัตรประจำวันของครูคือตื่นเช้ามา
ค่ะ ก็โกกน้ำอบ กรองน้ำปรุงค่ะ
อ๋อค่ะ
ต้องกรองทุกวันจนกว่าเขาจะใสค่ะ
โอ้โฮ ขั้นตอน
แล้วก็ไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์
ค่ะ และนอกจากน้ำปรุงน้ำอบแล้วนะคะ นี่เลยแป้ง
แป้งพวงค่ะ
พวง อานะคะ
คือแป้งพวงเนี่ยมีมานานแล้วนะคะ แต่ว่าเอ่อก็ถูกเลือนลางไป
ค่ะ
ครั้งแรกถ้าบีบลงในกระดานเนี่ยเราจะเรียกว่าแป้งล่ำนะคะแต่ถ้าบีบลงในเส้นด้ายเนี่ยก็จะเรียกว่าแป้งพวง
อืม
ด้วยพระอัจฉริยภาพของพระเจ้าวงเธอ พระองค์เจ้าพวงไส้สะอางเนี่ยท่านทรงบีบลงในเส้นด้าย แล้วก็แขวนไว้ที่มุมคันส่อง
อยู่ ๆ มีความสนใจยังไงคะ?
สมเด็จพระเทพท่านทรงรับสั่งว่าให้นำภูมิปัญญาไทยในวังหลวงเนี่ย
ค่ะ
มาใช้ให้เกิดประโยชน์กับเด็กๆให้มากที่สุด ครูพยายามที่จะอนุรักษ์เอาไว้ในรูปแบบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปิ่นปักผมนะคะหรือว่าจะเอ่อทำเป็นเครื่องแขวนด้วยการใช้สีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้โดดเด่นขึ้นนะคะ แล้วก็เอามาเข้าในอุบะของมาลัยเป็นพวงมาลัยแป้งพวง
มีความประทับใจในชิ้นงานไหน แล้วก็เพราะอะไรคะ?
ชุดลำระบำกับทัดดอกแป้งพวง มีการทัดดอกแป้งพวงในสมัยโบราณ เป็นส่วนประกอบหนึ่งเลยของเครื่องแต่งกายเลย
อ๋อ
ซึ่งครูก็ดีใจมากนะคะ อันนั้นน่ะลูกศิษย์ให้ทำครูก็ทำ
ค่ะ
ซึ่งมันมีความงดงามมากค่ะ ของทุกอย่างที่ครูทำเนี่ยนะคะ ด้วยความภาคภูมิใจ เด็กรุ่นใหม่ๆที่สนใจแล้วก็เข้ามาศึกษาเนี่ยครูมีความสุขมากนะคะ อย่างน้อยๆครูเป็นแค่ครูธรรมดาเล็กๆคนหนึ่ง แต่ยังสามารถที่จะตอบแทนคุณแผ่นดินได้ได้ดีที่สุดก็คือการถ่ายทอดมรดกทางวัฒนธรรมไทยอันเนี้ยให้แก่คนรุ่นหลังค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก ไม่ควรจะปล่อยให้สูญหายไปในแบบฉบับของในราชสำนักที่แท้จริง
อืม ค่ะ
ตอนนี้ศิษย์ครูมีทั่วประเทศแล้วนะคะ
โอ้โฮ
ต่างแดนก็มีค่ะ มาเรียนจากที่เยอรมัน อุตส่าห์จองมาเลยนะคะ
โอ้โฮ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ครูประทับใจมาก
ค่ะ
มีความสุขมาก เหนื่อยแค่ไหนก็สอนค่ะ
นอกจากงานเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องหอมนะคะ แล้วก็แป้งพวงอย่างที่เห็นนะคะ
ค่ะ
ครูทำงานอื่น ๆ อีกมากมาย อะไรบ้างคะครูคะ
เด็กๆเรียนเกี่ยวกับลานวัดลานวังภูมิปัญญาไทยในวังหลวงอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
สมเด็จพระเทพท่านรับสั่งว่าให้พาเด็กไปชมภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ระเบียงพระอุโบสถวัดพระแก้วนะคะ
ค่ะ
แล้วกลับมาแล้วได้อะไร ซึ่งครูไม่ได้จบนาฏศิลป์ไม่ได้จบทางด้านนี้เลยนะคะ
ค่ะ
แต่ด้วยความที่ว่าเมื่อจะทำอะไรแล้วเนี่ยต้องศึกษาสิ่งนั้นให้ถ่องแท้ก่อน ก็ได้รับความรู้จากอาจารย์ที่มสวประสานมิตรนะคะ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของโขนปฐม เป็นงานที่ท้าทายครูมากเลย ที่ว่าแม้กระทั่งบทโขนเนี่ยก็ต้องต้องเขียนขึ้นเอง
ค่ะ
คุณธรรมของความดีเนี่ยนะคะของตัวละครเนี่ยก็โดยใช้ว่าพระราม
ค่ะ
พระลักษณ์นะคะมีความดียังไงนางสีดามีความดียังไงได้รับความอนุเคราะห์จากทางกรมศิลป์นะคะช่วยทำบทพากย์ให้ช่วยขับร้องให้
ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะเราจะทำงานสำเร็จได้หรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับความร่วมมือของผู้ปกครองเพราะว่าเด็กที่เล่นโขนของครูเนี่ยนะคะเป็นเด็กอนุบาลแล้วก็ท่านอาจารย์ที่เป็นผู้ปกครองเด็กนะคะขอเอ่ยนามหน่อยนะคะเพราะว่าท่านได้ช่วยเหลือครูไปมากคืออาจารย์เอกประชิต
ค่ะ ค่ะ
วงศิษประกรณ์นะคะเป็นงานครั้งแรกที่ช่องสิบเอ็ดมาขอถ่ายเลยค่ะ
ค่ะ อืม
ในวัยที่ใกล้เกษียณก็อยากจะปลูกฝังว่าเด็กๆเราเนี่ยจะจำรัชกาลที่เก้าได้อย่างไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ครูก็มาทำโครงการที่เกี่ยวกับบ้านวิทยาศาสตร์น้อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทดน้ำฝายชะลอน้ำอะไรต่างๆอย่างเงี้ยแล้วก็เข้ามาสู่กังหันน้ำชัยพัฒนา
อืม ค่ะ ค่ะ
อยากให้เด็กๆจดจำว่าพระองค์ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณกับแผ่นดินไทยมากแค่ไหน ครูพยายามที่จะทำแล้วก็งานชิ้นสุดท้ายก็คือละครพระมหาชนก ถวายให้สมเด็จพระเทพทอดพระเนตรที่โรงเรียนชัยพิทยพัฒน์มูลนิธิชัยพัฒนาค่ะ นี่คือสิ่งที่ครูภาคภูมิใจมาก
ดูแล้วคุณครูมักจะมุ่งไปที่น้องๆเด็กเล็กๆเลย
ค่ะ
คุณครูมีหลักคิดยังไงคะว่าจะต้องนำความรู้เหล่านี้ให้กับน้องๆอะค่ะ
ด้วยความที่เป็นครูปฐมวัยไงคะแล้วก็มองเห็นรากฐานของการศึกษาเนี่ยคือการปลูกฝังสิ่งที่ดีงามคุณธรรมความดีต่างๆเนี่ยให้เขาจดจำตั้งแต่เล็กๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วการสร้างคนต้องสร้างตั้งแต่เล็กค่ะให้เขามีคุณธรรมไปเติบโตขึ้นไปอ่ะจะได้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีฝากไว้สักนิดนึงสำหรับครูปฐมวัยรุ่นใหม่นะคะว่าการให้สิ่งที่ดีงามกับเด็กๆเนี่ยนะคะการให้ใจเด็กๆการอย่าหวังค่าตอบแทนใดๆนะคะให้ด้วยใจเนี่ยแล้วผูกมีความสร้างความผูกพันระหว่าง
ค่ะ
ครูแล้วก็เด็กและผู้ปกครองค่ะสามอย่างนี้สัมพันธ์กันมากที่สุดเลยนะคะแล้วจะทำให้เราประสบผลสำเร็จในการ ทำงานมากค่ะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยได้ใจหมดทุกอย่างเลยนะคะตอนที่ครูทำโขนเนี่ย
ค่ะ
เด็กน่ารักมากเลยอ่ะแต่ละตัวแต่ละบทเนี่ยเขาจะเห็นอกเห็นใจกันนะคะ
อ๋อ
เหนื่อยไหมหนักไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
โอ้น่ารักค่ะ
พอถึงคิวตอนที่ซ้อมอ่ะ
ค่ะ
เขาจะสะกิดกันน่ะแล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจแบบว่าทนอีกนิดนึงนะ
อืม
เพื่อคุณครู
โอ้โฮ
คำนี้แหละค่ะคือเพื่อครูตุ๊กเขาเขาใช้คำนี้นะคะเพื่อครูตุ๊กครูแบบน้ำตาไหลเลยว่านี่คือลูกศิษย์ทำเพื่อเรา
โอ้โฮ ทั้งหมดที่เราพูดคุยกันนะคะคุณครูที่ชื่อครูวิลาวัณย์สว่างเนตร
ค่ะ
คุณครูมองตัวเองอย่างไรคะ คุณครูคิดแล้วก็รู้สึกอะไรข้างในใจถึงได้มีแรงทำได้ขนาดนี้ค่ะ ทุกเรื่องเลยค่ะ
เพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินค่ะ
ค่ะ
ครูเกิดมาแล้วครูคิดว่าพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ของเรา พระองค์ท่านมีให้กับเราเนี่ยมากมายเลย และสิ่งที่ครูทำเนี่ยแม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ
ค่ะ
แต่ครูได้ตอบแทนคุณแผ่นดินนี้แล้วนะคะ แล้วครูก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจในผลงานต่างๆ ที่เป็นการรักษาสืบสานและต่อยอด สิ่งที่ครูให้กับเด็กเนี่ยครูให้ด้วยใจ คนอื่นอาจจะไม่เชิดชูหรือไม่เห็นผลงานของครูนะคะ แต่ครูอะคิดว่าสิ่งที่ครูทำเนี่ยแม้จะเป็นการปิดทองใต้ฐานพระเนี่ยนะคะ ซึ่งไม่มีใครเห็นก็ตามเนี่ยองค์พระจะงดงาม ถ้ายกขึ้นมาแล้วใต้ฐานก็มีทองด้วย ครูขออยู่ใต้ฐานพระค่ะ แม้จะเป็นแค่ครูตุ๊กตัวเล็กๆคนหนึ่งแค่นั้นนะคะ ซึ่งสืบทอดสืบสารงานแผ่นดินไทย แต่วันนี้ทางรายการเนี่ยเป็นผู้ยกพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมา แล้วก็ให้เห็นทองใต้ฐานพระที่ครูปิดไว้ กราบขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณครูด้วยค่ะ เป็นอย่างสูงค่ะ คุณครูบอกเราว่าเป็นครูตัวเล็กๆคนหนึ่งนะคะ แต่สำหรับเราแล้ววาไรตี้สี่ภาค คุณครูคือครูผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ ในหัวใจลูกศิษย์ทุกๆคน เครื่องหอมของเรานะคะ ยังคงอยู่ด้วยการสืบสานของครู รวมทั้งเรื่องราวต่างๆมากมาย ที่ครูตั้งใจอยากจะให้ลูกศิษย์ทุกคนที่มาหาครูที่บ้านนี้ได้สืบทอดไปนะคะ และนี่คือบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราค่ะและทางรายการมีกระเช้าจากใจตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย ร่วมส่งเสริมสนับสนุนการทำความดีของบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเรา คุณครูตุ๊ก วิลาวัณย์สว่างเนตร ขอบพระคุณครูอย่างสูงค่ะและนี่คือบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค
ค่ะ
ผู้อนุรักษ์สืบสานและถ่ายทอดเครื่องหอมไทยในวังหลวง และผู้ก่อตั้งศูนย์เรียนรู้หอมประทินกลิ่นชาววัง คุณครูตุ๊ก อาจารย์วิลาวัณย์ สว่างเนตรได้เวลาอิ่มอร่อยได้ประโยชน์แล้วกับช่วงเมนูสี่ภาค วันนี้อยู่ที่โคราชกันทั้งที จะเป็นเมนูเด็ดอะไรของที่นั่น ไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงเมนูสี่ภาค สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่าเลิฟสุดๆ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองจริงใจได้ใจยาวนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
เมนูสี่ภาควันนี้เอาใจสายกินเผ็ด ด้วยอาหารพื้นบ้านที่หอมกลิ่นสมุนไพร และมากด้วยรสชาติความเป็นไทยแท้ หนึ่งในเมนูที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนจังหวัดนครราชสีมานะคะ กับเมนูคั่วไก่สมุนไพร สาธิตโดยร้านครัวตาเติ้ง ส่วนประกอบมีดังนี้ เมนูนี้มีเสน่ห์เฉพาะตัวด้วยการใช้ไก่บ้านเนื้อแน่นๆ ที่ล้างด้วยน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตราฉลากทอง และน้ำดื่มตราสถานีรักโลก เรียกได้ว่าเป็นการกำจัดกลิ่นคาวได้อย่างดีเลยค่ะ จากนั้นก็นำมาคั่วกับพริกแกงเผ็ดสูตรต้นตำรับของคนโคราชแท้ๆ ร่วมกับสมุนไพรหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นกระชาย พริกไทยสด ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ ส่งกลิ่นหอม ซึ่งเป็นกลิ่นเอกลักษณ์ ชวนให้น้ำลายสอกันเลยทีเดียวค่ะ รสชาติแสนอร่อยกลมกล่อมของเมนูนี้ขาดไม่ได้เลย คือต้องปรุงด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ตามด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง ที่ทำให้เมนูนี้รสเข้มข้นและนัวขั้นสุดเลยค่ะ เคล็ดลับของเมนูนี้ทางร้านบอกว่าต้องทำให้สุกแบบปิดฝาไว้ สองถึงสาม นาทีแบบนี้เลยค่ะ และการคั่วต้องคั่วให้จนแห้ง จนเครื่องสมุนไพรเข้าเนื้อ ส่วนความเผ็ดร้อนก็ต้องมีเล็กน้อยตามแบบฉบับอาหารอีสานนะคะ และนอกจากจะอร่อยแล้ว เมนูคั่วไก่สมุนไพรยังดีต่อสุขภาพ เพราะสมุนไพรไทยแต่ละชนิดล้วนมีสรรพคุณทางยา ช่วยขับลม บำรุงร่างกาย และเพิ่มความอบอุ่นให้กับระบบย่อยอาหารค่ะ และนี่คือเมนูคั่วไก่สมุนไพรที่ทำให้ได้สัมผัสกลิ่นอายของโคราชแท้ๆ แน่นอนเด้อค่ะ ยืนยันความอร่อยจากร้านครัวตาเติ้ง ตั้งอยู่ที่ ห้าสิบห้า หมู่ สิบห้า ตำบลงิ้ว อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวหลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในวันหยุดพักผ่อนวันอาทิตย์สบายๆแบบนี้นะคะ และคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการใจดีที่ทำให้เราได้มาพบกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง อาทิตย์หน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีทางช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า เราจะกลับมารวมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไปร่วมกันอีกครั้ง ในวาไรตี้สี่ภาคสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ